แล้วก็สื่อสหรัฐอเมริกานิวยอร์กไทมส์ได้มีการอ้างข้อมูลข่าวกรอง กรณีการก่อเหตุท่อก๊าซนอร์ดสตรีมนะคือก่อนหน้านี้ฝั่งรัสเซียก็ชี้นิ้วไปที่ทางสหรัฐ
ค่ะ
ฝั่งสหรัฐก็บอกว่าไอไม่เกี่ยว เป็นการกระทำของฝ่ายรัสเซียเองหรือเปล่า แต่สื่ออย่างนิวยอร์กไทม์เนี่ยอ้างเจ้าหน้าที่สหรัฐหน่วยข่าวกรองรายหนึ่ง ระบุว่า สหรัฐไม่มีหลักฐาน ว่าการระเบิดหรือการก่อการร้ายท่อนอร์ดสตรีมเนี่ย ไปเกี่ยวพันกับรัฐบาลยูเครน นะเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว แต่ล่าสุดรายงานของสหรัฐก็คือว่า กลุ่มที่หนุนยูเครนเนี่ยเป็นคนทำ นะกลุ่มที่หนุนรัฐบาลยูเครนเนี่ยเป็นคนทำ
อืม
เพียงแต่เขาตัดเลยตัดตอนเลยนะว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
ค่ะ อา
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลยูเครนแต่กลุ่มที่หนุนรัฐบาลยูเครนนะทำ
ค่ะ อืม
นะอันนี้ย้ำนะสื่ออเมริกา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็เท่ากับไม่เกี่ยวกับทางฝั่งรัสเซียเขาจะไปทำเองได้ไงถูกไหม เออแต่ชัดเจนแล้วว่าเกิดจากฝั่งที่หนุนยูเครนแต่สหรัฐเลยรีบตัดตอนให้ว่า
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลยูเครนนะ
อืม
ฝ่ายที่หนุนรัฐบาลยูเครนแต่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลยูเครน
ใครบ้างล่ะที่หนุน